ชาวลัคนาราศีพฤษภราหูย้ายจุดเปลี่ยนชะตาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราจะขอมาทำการพยากรณ์นะครับเกี่ยวกับดาวพระราหูโคจรย้ายในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับและก็จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับซึ่งราหูนั้นนะครับจะโคจรในแต่ละราศีเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งปีหกเดือนด้วยกันนะครับและก็ยังจัดเป็นหนึ่งในดาวใหญ่เป็นดาวตรีเทพนะครับได้แก่ดาวพระราหูนะครับสองดาวพระเสาร์แล้วก็สามดาวพฤหัสนะครับดาวสามดวงเนี่ยเป็นดาวใหญ่โคจรช้าสุดเลยมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ของเราเป็นอย่างมากถ้าเกิดดีก็คือดีแบบยาวๆเลยนะครับถ้าเกิดเสียก็คือเสียแบบยาวๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าสืบเนื่องมาตั้งแต่ในช่วงวันที่สามสิบมีนาปีหกห้านะครับลองสังเกตตัวเองดูนะใช่หรือเปล่านะครับ ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนการงานได้โคจรไปตกวินาศนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่สามสิบมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับจนถึงณบัดนี้เนี่ยเรื่องงานก็เรียกว่าค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับไม่ค่อยจะมีความสำเร็จมั่นคงเท่าไหร่เนาะนะครับบางคนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพฉาบฉวยนะครับเกี่ยวกับงานออนไลน์ก็ตามนะครับงานต่างประเทศหลายท่านก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับหลายท่านก็ค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนดอนอย่างที่บอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องดีเกี่ยวกับงานฉาบฉวยแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการความมั่นคงเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์เอาพอสมควรเนาะนะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับข่าวดีในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ครับดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานจะโคจรออกจากเรือนวินาศมาทับเรือนภพลาภะซึ่งเป็นเรือนโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภโดยตรงนะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานและก็เรื่องของเงินมาควบคู่กันไปนะครับซึ่งจะดียาวไปอีกประมาณหนึ่งปีกับอีกหกเดือนเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวการงานมาอยู่ลาภะมันหมายถึงว่าต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะมีเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานเข้ามามากขึ้นโดยเฉพาะใครที่รอจังหวะนะครับในเรื่องของการที่จะสร้างธุรกิจการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จให้กับตนเองนะครับตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรให้ทำได้เลยเดินหน้าเต็มที่มีเกณฑ์สำเร็จดีแน่นอนนะครับนอกจากนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพแห่งความสำเร็จได้มาทับเรือนการงานอยู่ก่อนแล้วนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวหนึ่งในตรีเทพเป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนะครับซึ่งส่งผลด้านความสำเร็จให้กับชาวราศีพฤษภแต่ลักษณะของดาวเสาร์หมายถึงอะไรหมายถึงการโคจรที่เชื่องช้าก็คือเรื่องของการที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่มันคือความหนักแน่นและความมั่นคงนะครับดาวพระเสาร์เป็นดาวใหญ่เป็นดาวธาตุไฟนะครับอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าแน่นอนครับนะฮะการที่เราทำงานใหญ่หรือต้องการความสำเร็จบางอย่างมันต้องอาศัยความทุ่มเทของท่านจึงจะได้มาและที่สำคัญคือดาวพระราหูไปตกเรือนโชคลาภแล้วเรื่องกำไร เรื่องของผลประโยชน์มันจะมาควบคู่กันและมันจะมาดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภดวงชะตาวาสนาดีแถมดาวพระราหูทำมุมโยกหลังถึงตัวท่านอีกด้วยนะครับก็ถือว่าชาวราศีพฤษภเป็นการปลดล็อกชีวิตจุดเปลี่ยนชะตาครั้งสำคัญในเรื่องของดวงการงานและเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับการทำมาหากินด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภจากนี้ไปดวงวาสนาการงานท่านมีแต่รุ่งกับรุ่งนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวดีล่วงหน้าให้กับชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับดวงวาสนาการงานที่จะเปลี่ยนไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงมากขึ้นในอนาคตนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตาท่านนะครับแล้วก็เสริมพลังดาวโดยเฉพาะดาวพระราหูนะครับในเรื่องการถวายเครื่องบูชานะครับอาจจะต้องถวายของดำเนาะแต่ในเรื่องการทำบุญเนี่ยนะครับดาวพระราหูเป็นดาวที่ขมุกขมัวนะครับเป็นสีเทาควันบุหรี่เนาะนะครับจะขาวก็ไม่ขาวจะดำก็ไม่ดำมันคือความไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นการทำบุญสำคัญคือต้องทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับมันเป็นการเพิ่มแสงสว่างให้กับเรื่องงานท่านไปในตัวด้วยนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของธาตุไฟนะครับเช่นนะครับชำระค่าไฟช่วยกับทางวัดเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟนะครับผมการทำบุญนะครับผมทำวันไหนก็ได้เนาะนะครับเพราะว่าดาวพระราหูคือวันพุธกลางคืนเนาะนะครับการทำบุญถ้าเกิดไปทำตอนกลางคืนอาจจะไม่สะดวกเอาเป็นว่าวันไหนก็ได้ที่เราสะดวกแต่อย่างน้อยนะครับสัญลักษณ์เงื่อนไขกำลังดาวพระราหูเท่ากับเลขสิบสองเงินทำบุญอย่างน้อยก็ขอให้ลงท้ายด้วยสิบสองบาทนะครับหรือว่าเลขสิบสองนั่นเองหรือจำนวนสิ่งของเช่นหลอดไฟสิบสองหลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินทำบุญหนึ่งร้อยสิบสองบาท หนึ่งพันสิบสอง บาทหรือว่าสิบสองบาทก็ได้นะครับแล้วดวงการงานท่านจะได้มั่นคงนะครับมีโชคมีลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการบูชาวัตถุมงคลแน่นอนครับดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนการงานต้องไปกราบสักการะขอพรองค์เทพพระราหูนะครับหรือหาเป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับพระราหูบูชาติดตัวจะช่วยหนุนดวงเสริมดวงชะตาท่านนะครับในตลอดหนึ่งปีหกเดือนจากนี้ไปดวงงานท่านจะรุ่งมีความสำเร็จดีนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภที่ดวงชะตาท่านจะเปลี่ยนดาวการงานเดินออกจากวินาศแล้วนะครับดวงท่านจากนี้ไปมีแต่รุ่งกับรุ่งในเรื่องงานและก็เรื่องของการหาเงินโชคลาภเงินทองอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามนะครับช่องหัวใจของเราด้วยดีเสมอมาเนาะวันนี้ก่อนจากกันยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่มไลค์ให้ด้วยนะนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ